ขายาวคาโก้นะคะรายการนี้ มีกระสอบเดียวพี่ มีกระสอบเดียวที่เปิด น้ำหนัก45กิโลนะคะตัวนี้ คาโก้จะมีกระสอบเดียวที่เปิดนะคะพี่เดี๋ยวหนูขึ้นรหัส CF แล้วก็ราคาให้นะคะ24ตัวเลยพี่ 2,222 จัดไปเลย100ตัวตามหน้าป้ายใช่ใช่ พี่ออกหนูช่วยด้านหน้าก่อน รวมๆกันพี่มีผู้ชายด้วย ต่อไปจะเป็น cargo pants นะคะมีกระสอบเดียวนะพี่มีกระสอบเดียวนะ รหัส CF ขอไข่63ราคาแค่ 2,500 บาทค่ะ
กระสอบเดียวด้วย
ก็บอกให้ขายราคานั้น
กระสอบเดียวเท่านั้น
พี่ก็บอกว่าเอาไปเลยราคานั้น Supreme มีลูกเดียวอ่ะบอกว่ามีลูกเดียวให้ขายราคาลงไปเลยอ๋อมันมีทหารด้วย
มีทหารด้วย มีอันนึงด้วยเหรอ ไม่มีละ
มาร่วมกันวุ่นวายหน้าร้านได้
ไม่เอา
รวมชายหญิงค่ะพี่อันนี้รวมชายหญิง
ทหาร ไปตัว ได้ biker cargo
โอ้ยมี biker ด้วย
biker cargo มา ทหาร อันนี้เป็นลูกคู่คาโก้ นี่เป็นยีน สวยนะขาบางๆใหญ่
รวมชายรวมหญิงค่ะพี่รวมชายรวมหญิง รวมชายรวมหญิง
สวยมาก เดี๋ยวครับ มีกระเป๋าหน้าขานะ
โอ้ยทหาร
ผ้าตารางด้วย
ห้าตาราง โอ้
มีลูกเดียวนะลูกค้า
มีกระสอบเดียวค่ะพี่ขอไข่63พี่ 6,500 ค่ะกาฮาร์ดค่ะตัวนี้
สวยด้วย
ใกล้ๆหน่อย โอ้ยมาได้ไงกัน ขอไข่63นะคะกระสอบนี้ รวมชายรวมหญิงค่ะพี่รวมชายรวมหญิงรวมชายรวมหญิง อุ้ยกาฮาร์ดอ่ะพี่ทำฟังไว้ก่อนนะเดี๋ยวปิดท้ายอีกรอบหนึ่ง
นี่ก็มา
ดิกกี้ก็มาโอ้ กาฮาร์ดก็มีดิกกี้ก็มาพี่ดิกกี้ค่ะตัดไป2ตัวแล้ว
ใกล้
2ตัวแล้วเอ้าเมื่อกี้กาฮาร์ดอันนี้ดิกกี้นะขอไข่63นะรีวิวกระสอบนี้นะคะ 6,500 เท่านั้นค่ะพี่ 6,500 บาท 6,500 บาทค่ะพี่ ตัวนี้จะเป็นรวมแบบรวมชายรวมหญิงนะคะพี่รวมชายรวมหญิง ลายทหารค่ะพี่รวมชายรวมหญิงเลยค่ะอันนี้รวมชายรวมหญิง มีเป็นแบบกางเกงไอ้นี่ด้วยเหรอ
นี่เป็นยีนนะ ทหารเยอะมากนะครับ
คัดแค่ไม่กี่ตัวก็ได้นะเนี่ยพี่ว่าเนี่ยเพราะว่าบางอุ้ยนั่นน่ะมาเป็นก้อนเลยอ่ะอุ้ยเขามัดไว้หรือเปล่าเหมือนเขามัดไว้เลยอ่ะ ใช่ไหม เออกางเกงทหารยกก้อนเลยพี่ นี่เดี๋ยวยกก้อนให้ดูพี่ดูกางเกงทหารนี่ อยู่ในก้อนน่ะ เป็นก้อนเลย ยกก้อนเลยกางเกงทหาร เออ
มีดาว
อุ้ยแค่ไม่กี่ตัวก็แยกได้แล้วอ่ะ ผู้ชายได้เยอะอยู่
สวยมาก
ทรงสวยทรงสวย อุ้ยขอไข่63จ้ะกระสอบนี้ เมาเทนนี่ดูลายตะกอน สุดๆเลย ดูลายก่อนพี่ พี่ต่อทักสีฟ้ามาได้เลยนะคะ ลายทหารเพียบเลยอ่ะนั่นนั่นนั่น โอ้ยมีลายป่าไม้ด้วย
มีทหาร
โอ้มัดนี้กางเกงทหารทั้งมัดเลยพี่ 6,500 ค่ะ 6,500 มีกระสอบเดียวที่เปิดค่ะ มาอีกแล้ว มีกระสอบเดียวที่เปิดค่ะพี่ขอ3พี่มีกระสอบเดียวที่เปิด ขอไข่63พี่ 6,500 บาท ดิกกี้มีกาฮาร์ดมี กางเกงทหารมี เมื่อกี้อะไรนะ อิทมี มาหมดเลยพี่มาหมดเลย พิมพ์รับได้เลยขอไข่63พี่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นพี่ ลูกเดียวเท่านั้นเขามัดกางเกงทหารมายกมัดเลยอ่ะ จำนวนต้องนับหลังจากจบค่ะพี่ถึงจะทราบพี่อันนี้เราไม่รู้ว่ากี่ตัวเนาะเพราะว่าเขาเป็นกิโลค่ะจำนวน45กิโลนะคะน้ำหนักของเขา เราจะไม่ทราบจำนวนตัวในกระสอบนะคะต้องรอจบกระสอบก่อนถึงจะนับให้ค่ะว่าได้กี่ตัวนะทหารทั้งมัดเลยอะเมื่อกี้อะตกกระจายนี่มัดที่พี่ดำมีทหารทั้งมัดเลยอะ นั่นน่ะ งานกองทัพ คือบางตัวมันก็เป็นแฟชั่นอะเนาะบางตัวมันก็เป็นแฟชั่นเป็น Wrangler ค่ะลายทหารลายทหารประมาณนี้
H&M นี่อะไร เดี๋ยว ที่มา เป็นไบเกอร์
ไบเกอร์
ไบเกอร์คาโก้
สวย
เดี๋ยวที่มาด้วย สวยมาก
เอาใกล้ๆหน่อยพี่ดำมาใกล้ๆหน่อย ขอไข่63ค่ะกระสอบนี้ใครอยากรับพิมพ์ได้เลยพี่จ๋าทักสีฟ้ามานะ
ยูนิโคล
ก็มาเป็นไงล่ะก็มา บางอย่างมันก็มีมาน้อยพี่ ของ Supreme อะนะป้าย Supreme นะ
ทหารงานกระดุม รีวายอะไรนะ
รีวายจ้า กระสอบเดียวเท่านั้นกระสอบเดียวเท่านั้นเดี๋ยวพี่ๆท่านใดที่ไม่ทันเดี๋ยวน้องยกก่อนหน้านี้ที่โชว์ไปแล้วให้ดูนะคะที่โชว์ไปแล้วที่ยกไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้เดี๋ยวดูนะ เราก็คัดได้อยู่นะพี่
ตา
ป๊า
ไม่ได้
พี่น้องแจ็คเก็ตมันมีกี่ลูกอะแจ็คเก็ตผู้ชายอะ4ป่ะ5 ลูกกระสอบ 6,500 เท่านั้นค่ะพี่กระสอบ 6,500 มีกระสอบเดียวที่เปิดเลยค่ะพี่ กี่ลูกคะ กระสอบเดียวพี่จ๋ารายการนี้กระสอบเดียว เมื่อกี้มัดนั้นออกลายทหารทั้งมัดเลย <laughs> จำนวนเดี๋ยวนับให้พี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวนับให้เลย ว่าได้กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวนับให้เลยค่ะ